วิธีนี้ก็คือหลวงพ่อก็ยังอยู่นะยังไม่ได้ลาออกนะ เอ่อ แต่ถ้าจะถามต่อเลย ว่าหลวงพ่อคิดยังไงกับเรื่องนี้นะ หลวงพ่อก็อันแรกคืออยากอยากอยากให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเนี่ยอย่าตกใจมากนะ ทำใจมีสติเนาะ ในวินาทีนี้หลวงพ่อยังไม่ได้ลาออก ถ้าหากว่าจะลาออกมาก็ต้องมีเหตุผลอันสมควร ซึ่งก็ ในอนาคตเนาะก็ดูอีกนิดนึง แต่แต่หลวงพ่อก็อยากจะบอกว่าถ้าหลวงพ่อจะลาออกเนี่ยมันต้องมีเหตุผลที่สมควรจะลาออก ก็เอาไว้เอาไว้ ก็ไม่ไม่น่าเกินภายในหนึ่งเดือนนี้เนาะ
ครับ
ได้รับคำตอบ แน่นอนว่า ตกลงแล้วเนี่ยเรื่องของหลวงพ่อ จะเอายังไง
ครับ
ก็ ขอให้ทุกคน มีสติจิตใจหนักแน่นนะ
ครับ
และ เชื่อมั่น ในเรื่องของกรรม มีศรัทธานะไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าพูดเป็นภาษาธรรมะก็คือ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ครับสาธุ
คือถ้าหากว่าเราทำอะไรไปแล้วเนี่ยมัน ไม่ดี มันบกพร่องผิดพลาด หรือว่าเป็นบาปเราต้องรับผลกับมันทั้งนั้น
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันในทางกลับกันเนี่ย เราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนไอ้ที่เราทำไปเนี่ย มันมีดีบ้างไหม อ่า ถ้าเรามีผลแห่งความดีมากพอที่ทำให้ตัวเองอุ่นใจ เพราะฉะนั้นสูตรของหลวงพ่อก็คือว่าอ่ะ อะไรจะเกิดก็รับมันให้ได้ แต่หลวงพ่อ รู้ในหัวใจของตัวเองนะว่าเราทำสิ่งดีงาม มามากมายนะ เอาง่ายๆว่าหลวงพ่อทำงานทุกวันหลวงพ่อก็เห็น ไม่มีวันไหนเลยหลวงพ่อหยุดงาน ไม่มีวันไหนที่หลวงพ่อสบายในทุกวัน แต่ถ้าหากว่าเราเป็นความบกพร่องผิดพลาด ถึงขั้นจะต้องรับเคราะห์กรรม สูงสุดหลวงพ่อก็จะยินดีและก็ยิ้มนะ สิ่งสิ่งเหล่านี้มันมัน ยังบอกไม่ได้ในวินาทีนี้นะ ก็รอก็รอเพียงว่าเออผลแห่งบุญกุศลที่เราได้ทำแล้วนั้นเนี่ย บุญย่อมคุ้มครองนะ ถ้าหากว่าเรามีบุญมากนะอันนี้พูดถึงว่าถ้าเรามีบุญมากบุญนั้นก็ย่อมคุ้มครองเรา แต่ถ้าเดียวกันเราก็จะเห็นว่า ถึงว่าจะบุญมากแค่ไหนก็ตามในโลกนี้ก็ยังมีคำว่ามาร ซึ่งพระองค์ท่านก็มีมาร เหล่าพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ท่านก็มีมารทุกคนมีมาร คนในโลกนี้เกิดมาโดยที่ไม่มีมารนั้นไม่มี เพราะฉะนั้นมารเนี่ยก็มองได้สองมุม ก็เป็น สิ่งที่จะทำให้เราต้อง ข้ามกันให้ได้พ้นให้ได้นะ ที่มันก็หมายถึงว่าเราต้องมี มีสติปัญญานะมีพลังนะที่จะต่อสู้กับมาร แต่โดยส่วนตัวแล้วหลวงพ่อใช้พลังสำคัญก็คือความเมตตา ที่หลวงพ่อได้พูดอยู่เสมอนะว่าใครจะทำอะไร เราก็ต้องเมตตาให้อภัย นะ คนจะด่าเราว่าเราเอาชนะเราทุบตีเราก็ตามนะ พระองค์ท่านสอนให้เรา อดทนอดกลั้นให้อภัย และอย่าได้ จองเวร ต่อกันและกันเลย